ฟังแล้วต้องขนลุกทั้งประเทศ เปิดดวงเมืองเดือนมกราคม 2569 3 ลางร้ายจากคำทำนายของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท สะเทือนทั้งแผ่นดิน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ศรัทธาซ่อนธรรม Channel ด้วยนะคะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ คำทำนายเตือน 2569 ในเดือนมกราคม จะเจอกับท้องฟ้ามืดมิด กับคำทำนายที่น่าขนลุกทั้งประเทศ คำทำนายนี้เป็นคำทำนายของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท คำทำนายครั้งนี้มีเนื้อหาที่น่าสนใจ และชวนให้ขนหัวลุกอย่างมาก โดยเฉพาะการพาดพิงถึงเหตุการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ รวมถึงสถานการณ์ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อประเทศชาติของเรา ในเดือนมกราคม 2569 ที่กำลังจะมาถึงนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำทำนายของหลวงปู่ศิลากันว่า มีอะไรกันบ้าง และเราควรเตรียมตัวอย่างไรกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ส่วนที่ทุกคนรอคอยนั่นคือคำทำนายหลวงปู่ศิลาได้แสดงความห่วงใยต่อสถานการณ์บ้านเมือง โดยท่านได้กล่าวถึงการเมืองไทยว่า มักนำมาซึ่งความสูญเสียและการบาดเจ็บและล้มตาย ซึ่งเป็นการสะท้อนถึงความวิตกกังวลต่อสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ประเด็นแรก อนาคตของอนุทิน หลวงปู่ได้กล่าวพาดพิงถึงนายอนุทิน โดยใช้คำเรียกว่านายกอนุทิน และที่น่าตกใจก็คือ ท่านวิเคราะห์ว่าขี้เกียจต่อสู้ ลาออกแล้ว คำพูดนี้ฟังดูเรียบๆ แต่มีในที่ลึกซึ้งมาก การที่หลวงปู่ใช้คำว่าขี้เกียจต่อสู้ อาจหมายถึงการที่บุคคลนี้ไม่มีพลังหรือความมุ่งมั่น ที่จะเผชิญกับความท้าทายทางการเมืองที่กำลังจะเกิดขึ้น และที่สำคัญคือคำว่าลาออกแล้ว ซึ่งเป็นในที่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้ว หรือกำลังจะเกิดขึ้นในอีกต่อๆไป นี่คือคำทำนายที่ชัดเจนที่สุดของหลวงปู่ศิลา ท่านได้ระบุไทม์ไลน์ที่แม่นยำว่า ภายในไม่เกินวันที่ 6 มีนาคมปีหน้า ประชาชนจะได้เห็นป้ายเลือกตั้งทั่วประเทศ การที่หลวงปู่ศิลาระบุวันที่เฉพาะเจาะจงขนาดนี้ แสดงให้เห็นว่าท่านมองเห็นภาพของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น การมีป้ายเลือกตั้งทั่วประเทศหมายความว่า จะมีการยุบสภาและการเลือกตั้งใหม่ ซึ่งถ้าเรานับจากเดือนมกราคมไปจนถึงวันที่ 6 มีนาคม นั่นหมายความว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ เราอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทางการเมือง คำทำนายนี้ทำให้หลายคนตั้งคำถามว่า อะไรคือสาเหตุที่นำไปสู่การเลือกตั้งใหม่ จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ นอกจากเรื่องการเมืองภายในประเทศแล้ว หลวงปู่ศิลายังได้กล่าวถึงสถานการณ์ที่น่ากังวลอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน ความขัดแย้งกับกัมพูชา หลวงปู่ได้เตือนถึงสถานการณ์ความสัมพันธ์กับกัมพูชา ที่ท่านเรียกว่าเขมร โดยท่านกล่าวว่าสถานการณ์เหล่านี้เอาแน่เอานอนไม่ได้ ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือ หลวงปู่ได้คาดการณ์ว่าอาจจะมีการสู้รบกันยาวนานต่อเนื่องข้ามปี ไปจนถึงเดือนมกราคม การที่หลวงปู่ใช้คำว่าสู้รบนั้น เป็นคำที่มีความหมายหนักแน่นมาก ไม่ใช่แค่มีความขัดแย้งหรือความตึงเครียด แต่อาจหมายถึงการปะทะกันจริงๆ ถ้าเราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา เราจะพบว่ามีประเด็นพิพาทหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องพรมแดนและเขตแดนทับซ้อน ซึ่งเคยมีการปะทะในอดีต การที่หลวงปู่เตือนถึงเรื่องนี้ในช่วงเวลานี้ อาจเป็นสัญญาณว่าสถานการณ์กำลังทวีความรุนแรงขึ้น และอาจจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในช่วงปลายปีและต้นปีหน้า และมาถึงส่วนที่เป็นหัวใจของคำทำนายกันค่ะ นั่นคือท้องฟ้ามืดมิดที่เกิดขึ้นในเดือนมกราคม 2569 แม้ว่าหลวงปู่จะไม่กล่าวโดยตรงว่าท้องฟ้ามืดมิด แต่จากบริบทของคำทำนายทั้งหมด เราสามารถตีความได้ว่าท้องฟ้ามืดมิดนั้นหมายถึงอะไร ความหมายของท้องฟ้ามืดมิดนั้น อาจหมายถึงการลาออกของผู้นำทางการเมือง นี้เปรียบเสมือนการสูญเสียแสงสว่างทางการเมือง อันดับที่ 2 คือ ความขัดแย้งชายแดนที่จะดำเนินต่อไปจนถึงเดือนมกราคม สถานการณ์ที่ทำให้บ้านเมืองไม่สงบ อันดับที่ 3 คือการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง ช่วงเวลาแห่งความไม่แน่นอนทางการเมือง เมื่อรวมทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน ท้องฟ้ามืดมิดน่าจะหมายถึงช่วงเวลาแห่งความวุ่นวาย ความไม่แน่นอนและความท้าทายที่ประเทศต้องเผชิญในเดือนมกราคม ลองนึกภาพดูค่ะ เดือนมกราคมเป็นเดือนแรกของปี ในช่วงเวลาที่ทุกคนมักจะคาดหวังกับสิ่งดีๆ ใหม่ๆ แต่ในปีนี้เราอาจจะต้องเผชิญกับความท้าทายที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน อาจเป็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ อาจมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีความขัดแย้งต่างๆ บานปลาย จนทำให้สถานการณ์เกิดความวุ่นวายสับสน แม้ว่าคำทำนายจะฟังดูเหมือนน่าเป็นห่วง แต่หลวงปู่ศิลาก็ไม่ลืมที่จะให้กำลังใจ และคำแนะนำแก่ประชาชนและพุทธศาสนิกชนค่ะ หลวงปู่ได้เมตตาอวยพรปีใหม่ล่วงหน้าให้กับประชาชนทุกคน โดยขอให้ทุกคนมีความร่ำรวยกันทั่วหน้า การอวยพรนี้แสดงถึงความปรารถนาดี และความเมตตาที่หลวงปู่มีต่อทุกคน แม้จะมีความท้าทายทางข้างหน้า แต่ท่านก็ยังมีหวังให้กับทุกคนมีความสุขและความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต คณะศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ได้ประชาสัมพันธ์ถึงข้อปฏิบัติสำหรับผู้ที่ต้องไปกราบไหว้หลวงปู่ 1. ค่ะ งดการเผยแพร่สื่อที่ไม่เหมาะสม ขอความร่วมมืออย่านำคลิปหรือวิดีโอที่มีเนื้อหาไม่เหมาะสม ไปเผยแพร่ต่อในที่สาธารณะ ควรรักษาความศักดิ์สิทธิ์และความเคารพต่อสถานที่ 2. ค่ะ ระวังมิจฉาชีพแอบอ้าง นี่เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ ขณะที่มีรายงานว่ามีบุคคลบางกลุ่ม ที่พยายามหาผลประโยชน์จากชื่อเสียงของหลวงปู่ โดยอ้างว่าสามารถช่วยให้เข้ากราบหลวงปู่แบบส่วนตัวหรือ VIP โดยมีการเรียกเก็บเงิน หลวงปู่และคณะได้ขอความร่วมมือให้กับประชาชน อย่าหลงเชื่อและห้ามหาผลประโยชน์จากเรื่องนี้โดยเด็ดขาดค่ะ หากพบเห็นพฤติกรรมดังกล่าว สามารถเข้าแจ้งดำเนินคดีได้ทันทีค่ะ การเตือนนี้สำคัญมากนะคะ เพราะในยามที่กำลังต้องการความหวังและที่พึ่ง ก็มักจะมีคนไม่หวังดีพยายามเอาประโยชน์ เราต้องระมัดระวังและใช้สติปัญญาในการพิจารณา และมาถึงส่วนร้ายค่ะ เราจะมาสรุปเนื้อหาและข้อคิดจากคำทำนายของหลวงปู่ศิลา อันดับแรกนะคะ ขอสรุปประเด็นสำคัญเลยค่ะ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง อาจมีการลาออกของผู้นำและเลือกตั้งใหม่ภายในต้นปี 2569 สถานการณ์ชายแดนความขัดแย้งกับเพื่อนบ้าน ที่อาจรุนแรงขึ้นในช่วงปลายปีและต้นปีหน้า เดือนมกราคมท้องฟ้ามืดมิด ช่วงเวลาแห่งความท้าทายและความไม่แน่นอนที่ประเทศต้องเผชิญ หลวงปู่ได้เปรียบเทียบสถานการณ์นี้เสมือนกับการพยากรณ์ก่อนพายุใหญ่ ท่านส่งสัญญาณเตือนให้เราเห็นเมฆหมอกแห่งการเปลี่ยนแปลง และลมกรรโชกแรง เพื่อให้เราเตรียมพร้อมและไม่ประมาท แล้วเราควรทำอย่างไรในช่วงเวลานี้ เราควรรักษาศีลและไม่ตื่นตระหนก คำทำนายเป็นเพียงการเตือนล่วงหน้าไม่ใช่การสร้างความคาดหวัง และควรรับรู้ข้อมูลและเตรียมความพร้อมอย่างมีสติ และเราควรติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ เราควรติดตามข่าวสารทางการเมืองและสถานการณ์บ้านเมืองอย่างใกล้ชิด เราควรรักษาความสามัคคีกันไว้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสามัคคีของคนในชาติ อย่าให้ความแตกแยกทางการเมืองมาทำลายความสัมพันธ์ระหว่างเรา เราต้องเตรียมพร้อมด้านจิตใจ ปฏิบัติธรรม สวดมนต์ ทำวัดเย็น สร้างบุญกุศล เพื่อเป็นที่พึ่งทางจิตใจของตนเอง ในยามที่มีความท้าทาย เราทุกคนต้องช่วยเหลือกันและกัน ถ้าเกิดสถานการณ์ที่ยากลำบาก เราควรช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ทอดทิ้งกัน และเราอยากย้ำว่าคำทำนายของหลวงปู่ ไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อสร้างความหวาดกลัวและเป็นการเตือนให้เราตระหนักและเตรียมพร้อม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเดือนมกราคมหรือไม่ก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องมีสติ มีปัญญาและมีเมตตาต่อกัน การใช้ชีวิตอย่างมีสติ ปฏิบัติธรรมและทำความดี จะทำให้เรามีพลังจิตที่แข็งแกร่งพอที่จะผ่านพ้นความท้าทายต่างๆ ไปได้ ท่านผู้ฟังคะ วันนี้เราจะเล่าเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวที่หลายคนอาจไม่เคยได้ยิน และเป็นเรื่องราวของคำสาปอันแสนลึกลับ ที่ส่งผลกระทบต่อประเทศใกล้เคียงกับไทยถึง 3 ประเทศด้วยกันค่ะ และทำไมประเทศไทยจึงรอดพ้นจากคำสาปเหล่านี้ได้ เรื่องราวที่จะเล่าวันนี้ไม่ใช่แค่นิทานหรือตำนานค่ะ แต่เป็นบทเรียนทางประวัติศาสตร์ ที่เชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องกรรม ศีลธรรม และผลแห่งการกระทำที่สะสมมานานช้านาน ก่อนที่เราจะเข้าสู่เรื่องราวหลัก เรามาทำความเข้าใจกับแนวคิดพื้นฐานกันก่อนนะคะ โชคชะตาและฟ้าลิขิต ในความเชื่อของคนโบราณ เขาเชื่อกันว่าโชคชะตาและฟ้าลิขิตมีบทบาทสำคัญ ในการกำหนดเหตุการณ์ต่างๆ รวมถึงความเจริญรุ่งเรือง หรือการล่มสลายของประเทศ บาปกรรมและกรรมเวร การกระทำที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อผู้มีพระคุณ การทรยศหักหลัง การปล้นสะดมทรัพย์สินของพระพุทธศาสนา และการขัดขวางการสร้างกุศล ถือเป็นบาปมหันต์ที่จะติดตามและส่งผลกระทบต่อประเทศชาติ ความอ่อนแอของผู้ปกปักรักษา เมื่อเทวดาปกปักรักษาประเทศอ่อนแอลง หรือพระสงฆ์และศาสนาไม่มีบารมีเพียงพอ ก็อาจเป็นสาเหตุให้ประเทศเกิดความวุ่นวายได้ เรื่องราวแรกที่จะเล่าคือประเทศลาวค่ะ ที่เรียกกันว่าในสมัยโบราณที่ว่าเมืองพระยาลาว หรือนครเวียงจันทร์ ในอดีตการประเทศลาวเคยเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ แต่แล้วเหตุการณ์พระยาช้างก็เกิดขึ้น ณ เวลานั้นมีพระยาช้างจำนวนนับล้านตัวกรีธาทัพ มาเหยียบย่ำยีบ้านเมืองของเจ้าเมืองลาว ทำให้ประชาชนเดือดร้อนอย่างหนัก เจ้าเมืองจึงประกาศหาผู้มีวิชาอาคมมาปราบปรามพระยาช้าง โดยสัญญาว่าจะยกนางเขียวค่อมธิดาของตน เป็นภรรยาแก่ผู้ที่ทำความสำเร็จ แล้วก็มีปู่ศรีโคตรบองจากประเทศเขมรในสมัยโบราณ ได้ขันอาสาเข้าปราบพระยาช้าง ด้วยบุญบารมีและอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เขาใช้กระบองชี้หน้าพระยาช้างทำให้พวกมันแตกตื่นล้มตายและหนีเข้าป่าไปในพริบตา แต่แล้วเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวก็เกิดขึ้น แม้ปู่ศรีโคตรบองจะปราบพระยาช้างได้สำเร็จทำให้เมืองสงบสุข แต่เจ้าเมืองลาวกลับไม่ทำตามสัญญา เหตุผลก็คือ ปู่ศรีโคตรบองมีรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์ ไม่เหมาะสมกับธิดาที่สวยงาม การกระทำนี้ถือเป็นการคิดทรยศต่อผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ และผิดคำสัตวาจาด้วย ด้วยความโกรธแค้น ท่านผู้ฟังผู้มีบารมีจึงสาปแช่งแผ่นดินลาวว่า กูไม่ขอให้มันเจริญรุ่งเรือง แต่ถ้าจะเจริญก็ขอให้มีแต่คนคดโกง อย่าได้ผุดได้เกิด อย่าเป็นอิสระ แต่ถ้าเจริญรุ่งเรืองก็ขอให้เพียงนิดเดียว และตั้งแต่นั้นมาท่านผู้ฟังคะ แผ่นดินก็ถูกอาถรรพ์ไม่สามารถมีความสุขได้อย่างเต็มที่ พอจะเจริญรุ่งเรืองก็ต้องเป็นเมืองขึ้น หรือต้องทำสงครามฆ่าฟันกัน ทรัพยากรมีมากมาย แต่คนในประเทศกลับไม่ได้ผลประโยชน์ แม้แต่ผู้มีบารมีก็ไม่จุติลงมาเกิด หรือหากเกิดมาก็ไม่แสดงตัว เรามาฟังดินแดนที่2เลยค่ะ เรื่องราวต่อมาค่ะ ประเทศพม่าหรือหงสาวดีในสมัยโบราณ ในอดีตชาติหรืออดีตหลังจากนั้น ประเทศพม่าเคยรุ่งเรืองมาก มีความสุข มีเจดีย์ที่กว้างใหญ่ไพศาลสวยงาม เป็นดินแดนแห่งอารยธรรมของผู้มีบารมี แต่แล้วเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างก็เกิดขึ้น นั่นคือการทำลายกรุงศรีอยุธยา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำลายพระพุทธศาสนาที่ถือเป็นบาปกรรม พม่าได้ทำลายพระสงฆ์วัดวาอารามต่างๆให้พินาศ มีการเล่ากันว่าเมื่อพม่ายึดกรุงศรีอยุธยาได้ ก็เอาไฟไปหลอมพระทองคำเพื่อเอาทองคำกลับบ้านไปเฉลิมฉลอง บุเรงนองเอง แม้บางคนอาจจะยกย่องว่าเป็นผู้ชนะสิบทิศ แต่เขาได้ทำบาปกรรม โดยการเหยียบย่ำสมเด็จพระนเรศวรตั้งแต่ทรงพระเยาว์และทำลายพระพุทธศาสนา การกระทำเหล่านี้เกิดจากความอยากเป็นใหญ่ อยากเปลี่ยนเจ้าชีวิตคน แล้วกรรมเวรก็ตามสนองแผ่นดินพม่าในสมัยปัจจุบันนี้ พม่าไม่สามารถมีความสุขได้ ต้องตกอยู่ในภาวะสงครามและความขัดแย้งไม่รู้จบ ภัยพิบัติธรรมชาติเช่นแผ่นดินไหวขนาดใหญ่เกิดขึ้นในเมือง ทำลายบ้านเรือนและฆ่าชีวิตผู้คนจำนวนมาก ซึ่งถูกมองว่าเป็นกรรมที่มาจากการกระทำบาปของปู่ย่าตายาย ทรัพยากรทรัพย์สินที่สร้างขึ้นมาอย่างสวยงาม แพงๆ ก็พังทลายลงก่อนจะได้รับผลประโยชน์ สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้คืออย่าเล่นกับศาสนา อย่าเล่นกับเงิน กับสมบัติของพระพุทธศาสนา เพราะจะนำมาซึ่งความพินาศ และเรื่องราวสุดท้ายเป็นเรื่องราวของราชวงศ์วรมัน ที่หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่นี้ จึงได้มาล่มสลายลง แค่วรมันที่ 7 8 9 และไม่สามารถสืบทอดราชวงศ์ต่อไปได้ ชัยวรมันที่ 7 เป็นผู้สร้างความยิ่งใหญ่และความสวยงามให้กับเมืองอินทรปตนคร ชัยวรมันที่ 8 เป็นหลานในราชวงศ์ที่ถูกนำมาเลี้ยง และหวังจะยุติปฏิบัติอย่างถูกต้องตามเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษผู้มีบุญ แต่แล้วความจริงอันยิ่งใหญ่ของชัยวรมันที่ 7 ถูกชัยวรมันที่ 8 ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจภายหลัง ริดรอนและทำลายลงไปด้วย ความไม่ซื่อสัตย์ต่อผู้มีพระคุณ การกระทำนี้ส่งผลให้เมืองอินทรปตนคร และราชวงศ์ชัยวรมันต้องล่มสลายในที่สุด การหักล้างทำลายกัน และไม่ซื่อสัตย์ต่อผู้มีพระคุณอย่างยิ่งนั้น เป็นโทษมหันต์ที่นำมาซึ่งความล่มสลาย หลายคนคงคิดว่าทำไมประเทศไทยจึงแตกต่างจากประเทศอื่น และไม่ถูกคำสาปเหล่านี้ เหตุผลสำคัญคือประเทศไทยไม่เคยมีคำว่ากบฏ คิดทรยศต่อผู้มีอำนาจหรือผู้มีบุญบารมี ไม่ทำลายศาสนา คนไทยไม่เคยเกณฑ์คนไปฆ่าพระ ทำร้ายเจ้า หรือปล้นทรัพย์สินเงินทองของพระพุทธศาสนา หากมีการกระทำใดๆ ก็เป็นเพียงการนำของที่ไม่เคยเป็นของไทยกลับคืนมาเท่านั้น ด้วยเหตุผลนี้ฟ้าดินจึงไม่ได้ตั้งข้อรังเกียจและยกย่องให้เป็นมหาบุรุษที่ควรค่าแก่การจุติของพระโพธิสัตว์ ประเทศไทยจึงอยู่ได้ด้วยผาสุกมาโดยตลอด ไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร บ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง และมีแต่คนมีบุญหลั่งไหลมาเกิดในดินแดนแห่งนี้อย่างไม่ขาดสาย จากเรื่องราวทั้งหมดที่เล่ามานะคะ เราจะได้เห็นว่าการกบฏต่อผู้มีพระคุณนำมาซึ่งความล่มสลายอย่างที่เกิดขึ้นกับประเทศลาว การทำลายพระพุทธศาสนานำมาซึ่งกรรมเวรติดตามอย่างที่เกิดขึ้นกับประเทศพม่า การไม่ซื่อสัตย์ต่อผู้มีพระคุณในราชวงศ์นำมาซึ่งการสิ้นสุดของราชวงศ์อย่างที่เกิดขึ้นกับนครอินทรปตนคร เรื่องราวเหล่านี้ถูกนำมาเล่าเพื่อเป็นข้อคิดและบทเรียน ให้เราได้วิเคราะห์และเข้าใจที่มาของความวิบัติและความล่มสลาย การศึกษาประวัติศาสตร์เหล่านี้จะช่วยให้เราเข้าใจว่าควรปฏิบัติตนอย่างไร เมื่อเจอกับสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกัน เพื่อหลีกเลี่ยงผลกรรมที่ร้ายแรง สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องซื่อสัตย์ต่อผู้มีพระคุณ เคารพศาสนา และไม่ทำลายสิ่งที่ดีงาม เพราะการกระทำของเราในวันนี้จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของประเทศชาติค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เรื่องราวทั้งหมดที่เราเล่ามานี้ เป็นคำบรรยายธรรมเทศนาของหลวงพ่อแดงวัดภูมันฟ้า เราจึงเรียบเรียงและมาเล่าสู่กันฟัง และมีครั้งหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ศิลา ได้พูดถึงประเทศลาว ท่านสงสารประเทศลาวมากที่ประเทศลาวถึงยุคล่มสลาย ท่านอยากแก้ไขคำสาปของประเทศลาวให้ได้ หลวงปู่นั้นจึงต้องตามหาสิ่งสำคัญเพื่อแก้ไขคำสาป สิ่งเหล่านี้เรามาเชิญรับชมรับฟังเรื่องต่อไปกันเลยค่ะ เกี่ยวกับตำนานเรื่องเล่าของหลวงปู่ศิลา ที่ท่านจะแก้คำสาปประเทศลาวได้หรือไม่ เชิญรับชมรับฟังเรื่องราวในคลิปต่อไปได้เลยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันค่ะสำหรับวันนี้ศรัทธาซ่อนธรรม Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่งถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทอญ